สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็หลักๆ รายการสำคัญที่สุด จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็เตะกัน1คู่นะครับ เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง 100 บาทนะครับ ผมก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับ ทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตและก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ เดิมพันครั้งแรกเรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับ ผมก็ถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ อ่ะวันนี้หลักๆเลยครับผมจะเน้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกคู่เดียวเลยนะครับ เพราะว่ามีคู่อื่นไม่ค่อยน่าเชียร์เท่าไหร่นะครับ เป็นเกมระหว่างแมนซิตี้ครับเจอกับลียงนะครับเตะที่สนามกลางนะครับที่ลิสบอนนะครับ ซึ่งซิตี้นะครับรอบที่แล้วก็ผ่านด่าน มาดริดมาได้จากการชนะเหย้าเยือนเลยนะครับ 2-1 ทั้ง 2 เกมนะครับ สกอร์รวมเข้ารอบมา 4-2 นะครับ ส่วนลียงเนี่ยก็เกมแรกถือว่าทำได้ดีในการเจอกับยูเว่นะครับในบ้านตัวเองเนี่ยชนะมา 1-0 แล้วก็นัด2เนี่ยบุกไปแพ้มา 2-1 ก็เข้ารอบมาด้วยกฎ away goal นะครับผมก็ถือว่าคือจับเหมือนกันนะ วันนี้มาเจอกันต้องบอกว่าเป็นบอล3หน้าแหละอะไรเกิดขึ้นได้เพราะตอนนี้เตะนัดเดียวรู้ผลเลยนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของศักยภาพทีมระบบทีมแท็กติก เขาเรียกอะไรอะดีกรีนักเตะต่างๆผมคิดว่าซิตี้เหนือกว่าทุกอย่างนะครับคือซิตี้เนี่ย นักเตะดีกว่าไม่พอเล่นเป็นระบบด้วยแท็กติกคือได้ตรงตามใจเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนนักเตะมีพรสวรรค์ทักษะส่วนตัวที่สูงมากๆผมคิดว่าวันนี้นะครับลียงน่าจะต้องจอดป้ายแค่รอบ8ทีมนี่แหละเพราะว่าซิตี้เขาจริงกับถ้วยนี้มากๆนะครับดูแล้ววันนี้ผมคิดว่า ซิตี้ชนะได้นะครับและด้วยความที่เป็นทีมที่เกมรุกจัดมากๆแล้วก็บวกกับลียงเนี่ยเกมรุกเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมคิดว่าวันนี้นะครับลียงมีโอกาสแพ้สูงและมีโอกาสแพ้ยับด้วยนะครับผมก็เลยมองไปที่ แมนซิตี้ครับเชื่อว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ สรุปแล้วอ่ะวันนี้คู่เดียวแหละที่ผมจัดมาให้ก็คือนี่แหละแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ให้เชียร์ที่แมนซิตี้นะครับเชื่อว่าชนะได้แหละนะครับแต่ว่าจะยิงขาดไหมต้องลุ้นกันเพราะว่าราคาเปิดมาค่อนข้างจะแพงนะครับให้ทางฝั่งของซิตี้ต่ออยู่1ลูกครึ่งนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะทำได้นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากกันต่ำเพียง100 บาทนะครับมีทุกอย่างเลยที่นักลงทุนทุกคนต้องการนะครับทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตและก็หวยนะครับที่สำคัญคือนะครับเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับเดิมพันครั้งแรกเรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้ที่ @ไลน์ K9WIN2 นะครับ สวัสดีครับ